น้องที่จะสอบท้องถิ่นดูโจทย์ข้อนี้ดีๆครับ เป็นแนวข้อสอบท้องถิ่นที่ออกสอบบ่อยมาก อยู่ในขาของวิชากฎหมาย งานสารบรรณอ่ะคำถามมีอยู่ว่าการเก็บหนังสือตามข้อใด เป็นการเก็บหนังสือที่ปฏิบัติเสร็จเรียบร้อยแล้ว และไม่มีอะไรที่ต้องปฏิบัติต่อไปอีก หนึ่ง การเก็บเพื่อสงวนเป็นความลับ สอง การเก็บระหว่างปฏิบัติ สาม การเก็บไว้เพื่อใช้ในการตรวจสอบ สี่ การเก็บเมื่อปฏิบัติเสร็จแล้วอ่ะจุดเน้นนะครับน้องที่เราต้องรู้คือการเก็บรักษาหนังสือเนี่ยแบ่งออกเป็น สาม ประเภทครับ คือ หนึ่ง การเก็บระหว่างปฏิบัติ คือการเก็บหนังสือเมื่อปฏิบัติยังไม่เสร็จครับ ตามชื่อบอกอยู่แล้วครับว่าการเก็บระหว่างปฏิบัติก็คือยังปฏิบัติไม่เสร็จ สอง การเก็บเมื่อปฏิบัติเสร็จแล้วครับ ก็ตามชื่อเลยครับ คือการเก็บหนังสือที่ปฏิบัติเสร็จเรียบร้อยแล้ว และไม่มีอะไรที่ต้องปฏิบัติต่อไปอีก สาม การเก็บไว้เพื่อใช้ในการตรวจสอบ คือการเก็บหนังสือที่ปฏิบัติเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่จำเป็นต้องมีการใช้ในการตรวจสอบเป็นประจำ ดังนั้นจากคำถามที่ถามว่าการเก็บหนังสือตามข้อใด เป็นการเก็บหนังสือที่ปฏิบัติเสร็จแล้ว และไม่มีอะไรที่ต้องปฏิบัติต่อไป